กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ผู้มีใจในการเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานนะครับติดภารกิจนะครับ ก่อนอื่นที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสวนหมูเล็ก สเตชั่นด้วยนะครับ วันนี้นะครับ พาพี่น้อง มาให้อาหารวัวเช่นเคยนะครับอาหารยามเย็นนะครับวันนี้ฝนจะตกแล้วนะครับเย็นแล้วนะฮะ เจ้าหูยาวก็กินนะครับและจะพาไปอัปเดตต้นฮาลาฟัสบราซิลนะครับพี่น้อง เตือนเมื่อเตือนกอปัน <laughs> หัวเราะแห้งๆนะครับ ชมแล้วก็อย่าซีเรียสนะครับเป็นการชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแทรกให้ได้รับชมรับฟังนะครับ พี่น้อง วันนี้วันฝนจะตกแล้วนะครับวัน เหมือนจะพายุเข้าอีกแล้วนะครับดูเมฆลอยแบบเต็มที่เลยนะครับพี่น้องเอ๋ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกลัวพี่น้อง FC จะลืมผมนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้กับช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับเนิ่มไม่เอาบางปนจุ่งกะสวัสดีเนื่อมตัวมืออ่ะ <laughs> ใหญ่ลื่นคลัง ครับผมก็จะมาอัปเดตต้นหญ้าฮาลาฟัสบราซิลนะครับที่ผมได้ สั่งและได้ปลูกมาประมาณ1 เดือนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่สวยมากเลยนะครับนี่เทียบกับฝ่ามือผมนะฮะ ประมาณ1 เดือนนะครับที่ผมได้ทำคลิปลงปลูกนะครับแต่ยังไม่ได้อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับมีPFC ท่านหนึ่งให้อัปเดตให้ชมนะครับนี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้วันที่ฝนจะตกด้วยนะครับโอ้โหมือเมฆครึมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ มันอาจจะช้านิดหน่อยเพราะดินของผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเป็นดินดานนะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับใบใหญ่มากเลยนะครับใบเท่าใบข้าวโพดนะพี่น้อง นี่ โอ้โหเหมาะกับการเลี้ยงวัวนะครับใบใหญ่ด้วย ฮาราฟัสบราซิลนะครับ ต้องรอหน่อให้เยอะๆก่อนนะครับผมจะขยายพันธุ์เพิ่มนะฮะ พี่น้องนะครับ ผมเห็นในกลุ่มซื้อขายวัวมีคนขายอยู่นะครับ ทางพี่สาวทางพัทลุงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเห็นอยู่นะครับ เขาโพสต์ขายในกลุ่มซื้อขายวัวนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองไปติดตามดูหรือ ติดตามพี่ตำรวจที่อยู่ภาคใต้นะครับติดตาม ได้นะครับเดี๋ยว จะมีเบอร์โทร ไลน์แกไว้ในคลิปนะครับ เผื่อสนใจนะครับติดต่อแกได้นะครับของผมยังไม่ทันได้ขยายพันธุ์ได้นะฮะ ผ่านไปประมาณ1 เดือนเป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่นะฮะนี่ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ สวย ลำต้นหนาๆไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ตัวนี้ก็แตกกอแล้วนะครับ ลำต้นหนามากเลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฮาราฟัตบราซิลนะครับเป็นหญ้าอีกทางเลือกหนึ่งของคนเลี้ยงวัวนะครับ ปลูกหลากหลายเนาะพี่น้อง ดำจันจรันสายพันธุ์ตุกแบบ อ้อยเอง อ้อยกูเองก็ไม่ ให้วัวเราอย่า เบื่ออาหารนะครับ สวยครับฮาราฟัตบราซิลสวยจริงๆครับ ใบคล้ายๆข้าวโพดเลยครับใบใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยคอกมาโปะตามโคนนะครับ โปะโคนมันนะฮะ นี่นะครับดูรากสีม่วงเข้มเลยนะครับนี่ แจ๋วเลยครับนี่ ต้นใหญ่กรอบนะครับ ใบกรอบด้วยนะฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยหาหน้ามาปลูกไว้เนอะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าผมได้พันธุ์ยังไงเนี่ยผมจะขยาย พันธุ์จำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับ ทุกท่าน ที่กำลังหาอาหาร ให้วัวของท่านเนาะพี่น้อง ต้องหลากหลายไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ผมก็ปลูก ไว้ทำพันธุ์นะครับ ยังขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับกอมันแตกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ สั่งมา25ต้นก็มีตายบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับเรื่องของต้นไม้นะครับเราก็สู้ต่อไปนะครับนี่ กอมันเริ่มแตกแล้วนะครับแตกหน่อ ผมจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ แตกหน่อสวยเลยนะครับ ชอบแต่ใบนั่นแหละครับใบใหญ่มากเลยนะครับใบเหมือนข้าวโพดเลย ดูฝ่ามือผมกับใบนะฮะนี่ นะครับขนาดดินผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับดินแข็งมาก ถึงมากที่สุดนะครับ ดินที่สระนี้แข็งมากเลยนะครับ ก่อนมาจะมาเป็นอย่างนี้โอ้โหต้องใช้เวลาตั้ง เป็นปีนะครับปรับสภาพดินก่อนจะได้แบบอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ผมก็ตัดเนเปียออกไปบดให้วัวแล้วนะครับ ก็จะดูโล่งๆหน่อยครับผมก็แซมต้นกล้วยไว้นะครับปลูก ใส่กับต้นกล้วยแล้วก็ ผลไม้นานาชนิดนะครับเป็นส่วนผสมนะฮะ พี่น้องครับ เรา ทำพื้นที่ให้มีประโยชน์นะครับให้มีค่าทุกตารางนิ้วนะครับ ตรงไหนว่างๆผมแซมหญ้าเลยครับพี่น้องเลย แต่วันนี้เรามาพูดถึง เรื่อง หญ้าฮาราฟัสบราซิลนะครับ ที่มาใหม่ หรือเข้ามานานแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ มันแปลกดีนะครับผมชอบนะครับผมจะสะสมพันธุ์หญ้าแปลกๆไว้นะฮะพี่น้อง เดี๋ยวจะทำท่อนพันธุ์ขายเหมือนกันนะครับผมขอศึกษาไปก่อนนะครับ ขยายพันธุ์ให้แต่เต็มสวนตัวเองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังไงผม จะอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องเป็นพืชอาหารสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ควรหามาไว้ติดสวนเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ข้างๆผมก็แซมพวกหญ้าเนเปียไปนะฮะ พวกเนเปียนรกจักรพรรดินะครับ แซมกันไปทั่วนะครับนี่ที่ตัดแล้วก็งอกมาตามกันเลยนะครับ เนเปียที่ผมตัดนะครับ ตัดไปบดให้มันก็งอกตามกันมาเรื่อยๆนะฮะ ดีครับดี เราจะได้วนเอา วนเอานี่ยังไม่รอบสระนะครับเหลือโซนนี้และโซนฝั่งนู้นนะครับ โซนฝั่งนู้นไปบ้างบางส่วนนะครับ มุมสระก็เริ่มไปแล้วนะฮะ นี่นะครับเป็นพืชทางเลือกนะครับ ควรหามาปลูกไว้นะครับพี่น้อง หรือไม่ก็รอผมก่อนนะ <laughs> รอผมขยายพันธุ์ค่อยซื้อผมเนาะ <laughs> พี่น้อง <laughs> ว้าวเล่นซื้อๆ ถ้าซื้อผมได้ก็ดีนะ <laughs> มือใหม่ครับมือใหม่ช่วยกันช่วยกัน หาพืชอาหารสัตว์ที่ดีที่สุดให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เพราะเขาจะตอบแทนบุญคุณเราอย่างสาสมแก่ใจนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพาพี่น้องมา ชมต้นหญ้าฮาราฟัสบราซิลที่ผมได้สั่งซื้อและปลูกไว้ประมาณ1เดือนกว่าแล้วนะฮะ ประมาณ1เดือนนี่แหละครับ ต้นสวยนะครับเหมือนต้นข้าวโพดเลย สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวยังไงผมจะขยายพันธุ์ให้พี่น้องได้ จำหน่ายให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอัปเดตให้พี่ FC ท่านหนึ่งที่อยากชมต้นฮาราฟัสบราซิลนะครับที่ งอกแล้วและ เตรียมตัวจะเป็นพันธุ์ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอขยายพันธุ์ในสวนตัวเองก่อนนะครับยังไม่มีจำหน่ายนะฮะ หากมีเดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ผมขอกล่าวคำว่า จุงกะกราบสวัสดีไม่เอาบางปนกรุคเนียเลียตัวไฮเนอร์บัตสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย